สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ใน episode นี้ครับ เราก็จะมาฉลองครบรอบ 18 ปีของ Wordpress นะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ จากการพัฒนาของ Wordpress ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีก่อนนะครับว่า Wordpress ณ ปัจจุบันนะครับ ครองโลกไปแล้วกว่า 40% ของจำนวนเว็บไซต์ทั้งหมดบนโลกครับ ถ้าเทียบกับเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับ ก็ยังถือว่าสัดส่วนเนี่ยต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย Wordpress มีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมมันถึงครองโลกได้ เราก็จะมาเล่าให้ฟังใน episode นี้นะครับ Wordpress นะครับใช้โมเดลที่เรียกว่า Open Source Model นั่นเองนะครับในการพัฒนาซอฟต์แวร์ Open Source ก็คือซอฟต์แวร์แบบเปิดเผยรหัสนะครับ ก็สามารถทำให้มีคนเข้ามา contribute หรือว่ามาช่วยกันแก้ไขโค้ด หรือว่าปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นนะครับ จากหลายๆมุมในโลกเลยนะครับ ถ้าเทียบกับว่ามีบริษัทหนึ่งสร้างซอฟต์แวร์มานะครับ คนที่พัฒนาซอฟต์แวร์ได้ก็เป็นคนในบริษัทเท่านั้น แต่ว่า Wordpress ต่างออกไปเพราะใช้โมเดล Open Source นั่นเองทำให้คนที่พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยบางทีอาจจะไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่รู้ว่าโค้ดตรงนี้มันควรจะแก้อะไร เขาก็จะ propose เข้าไปว่า เอ๊ะ โค้ดเนี้ยถ้าแก้มันแล้วมันดีนะครับ เจ้า Wordpress Core Team เขาก็จะรวบรวมโค้ดตรงนี้แล้วก็ออกเป็นเวอร์ชั่นใหม่ออกมานะครับ อันนี้ก็คือโมเดล Open Source แบบคร่าวๆนะครับ แล้วทีนี้ทำไมมันถึงครองโลกได้ เพราะว่ามันเป็น Open Source นะครับ อย่างแรกเลย Open Source เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ คิดว่า Open Source ทั้งหมดในโลกคือของฟรีนะครับ แต่จริง Open Source บางอย่างก็ไม่ฟรี แต่บังเอิญเจ้า Wordpress เนี่ยเป็น Open Source ด้วยแล้วยังฟรีด้วยนะครับผม มันก็เลยทำให้คนสามารถแนะนำกันต่อๆไปได้ เพราะว่าเอาไปใช้แล้วมันก็ฟรีนี่นา พอฟรีเสร็จปุ๊บ คนก็บอกว่าใช้แล้วมันก็ดีใช้ได้นะ เราก็ใช้ของฟรีไปนะครับ ส่วนของที่เราเรียกว่า proprietary นะครับ หรือว่าของที่เป็นระบบปิดนะ ไม่ใช่ Open Source เนี่ย แล้วก็บางทีก็ไม่ฟรีด้วยนะครับ ความนิยมมันเลยน้อยกว่านะครับ Open Source เนี่ยคนค่อนข้างจะไว้ใจ เพราะว่าเขาเข้าไปดูได้ว่า source code ที่อยู่ในระบบเนี่ยเขียนอะไรไว้บ้างนะครับ โดยเฉพาะ Developer นะครับ ถ้าอยากจะดูว่าโค้ดเขียนอะไรก็เข้าไปดูได้เลยนะ ตรงนี้ก็เลยทำให้เจ้า Wordpress เนี่ยค่อยๆขยายอาณาจักรนะครับ จาก Developer สู่ Developer และจาก Developer ไปสู่ผู้ใช้งานทั่วไปในภายหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราได้เรียนรู้มานะ Open Source Model นะครับ และอีกประการหนึ่งครับ นอกจากการเป็น Open Source Model แล้วนะครับ จะครองโลกได้ต้องมี back นะครับผมมี back ก็คือมีคนหนุนหลังใหญ่ๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Wordpress นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีคนหนุนหลังนะครับผม แต่ว่าคนทำเนี่ยหรือว่าคนคิดขึ้นมา หรือคุณแมทนะครับที่ก่อตั้ง Wordpress เขามีความฉลาดอย่างหนึ่งครับ เขารู้ว่าถ้าเขาจะผลักดัน Wordpress ต่อไป เขาต้องมีตังค์ครับผมนะพอเขารู้ว่าเขาไม่ต้องมีตังค์ปุ๊บ เขาก็ไปตั้งบริษัทนะเป็น wordpress.com อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ให้บริการระบบ Wordpress แบบสำเร็จรูปนะครับ แบบที่ไม่ต้องติดตั้งสมัครแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็มีราคาแพ็กเกจต่างๆของเขา แล้วเขาเองก็ยังเป็น back ใหญ่คนหนึ่งของ Wordpress นะครับ โดยเฉพาะในระยะแรกคิดดูแล้วกันว่า Wordpress Repository นะครับที่เก็บปลั๊กอินทั้งหลายเนี่ยปลั๊กอินเนี่ยมีเป็นหลายๆหมื่นนะครับผมเขาจะเอาพื้นที่ที่ไหนมาเก็บ เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าระบบต่างๆ อย่างเช่นระบบอินเทอร์เน็ต ระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเขาไม่มีตังค์ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแมทเขาก็เลยเป็นเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับ บริษัท Automattic ที่สนับสนุนให้ Wordpress มีอยู่ต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ Open Source ที่จะครองโลกได้นะครับ ต้องมี back นะครับผม Open Source ในปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มที่จะใช้โมเดลนี้แล้วนะครับ นอกจากทำตัวเองเป็น Open Source แล้วเนี่ย ยังต้องมีภาคธุรกิจด้วยนะครับ อย่าง Open Source อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เนี่ย อันนี้เห็นชัดเจนเลยอาจจะเป็น Open Source ในโลก PHP ที่ชื่อว่า Laravel นะครับผม ก็คือเขาก็มีในส่วนของ Commercial ด้วย อย่างเช่นเขามี Laravel Forge นะครับผม มี Envoyer มี Service ต่างๆนะที่ให้คนเนี่ยเข้าไปใช้งานได้นะครับในแบบเสียเงินนะครับผม ส่วน Open Source เขาก็มีต่อไปและ Open Source เขาก็ดีด้วยนะครับ คนที่จะมาใช้ service ที่เสียเงินของเขาเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าใช้แล้วคุ้มเขาถึงจะใช้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า Open Source ไม่มีเงินหรือไม่มี back ขึ้นมา โอกาสเติบโตมันก็จะเป็นไปได้ยากนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง แล้วอีกข้อหนึ่งครับที่เราได้เรียนรู้มาก็คือ เรื่อง UI นะครับหรือ User Interface นะครับกับความง่ายในขั้นตอนการใช้งาน อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีคุณภาพมันเป็นของดี แต่มันใช้ยากเนี่ยคนก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โอกาสที่จะแพร่หลายมันก็จะมีน้อยมาก แต่ว่า Wordpress ผ่านเรื่องนี้ไปได้ เพราะว่ามีการปรับปรุงเจ้า UI หรือว่า User Interface ต่างๆ ให้มีการใช้งานง่ายมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ อยากจะเขียนโพสต์ก็เขียนได้เลยนะ อยากจะสร้างเมนูก็สร้างได้เลยนะครับทำให้มันง่ายขึ้นขั้นตอนน้อยๆนะครับ มันถึงจะเผยแพร่ได้ง่าย เพราะว่าพอคนใช้เป็นแล้ว เขาก็จะไปบอกเพื่อนๆของเขาให้ใช้งานด้วย พอมันใช้ง่ายก็มีการบอกต่อไปอีกนะครับ กลับกันผมเคยเจอ Open Source ที่เป็น CMS เหมือนกัน ดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ Developer ใช้งานยาก มันก็เลยไม่เป็นที่แพร่หลายหรือว่าเป็นที่นิยมเท่า Wordpress นะครับ เพราะฉะนั้น UI กับความง่ายในการใช้งานเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราจะมีซอฟต์แวร์สักตัวหนึ่ง แล้วจะผลักดันให้มันเป็นที่นิยมนะครับ ต่อมานะครับซอฟต์แวร์ที่จะเติบโตได้นะครับหรือ Open Source ที่จะเติบโตได้ ต้องมีระบบ Architecture หรือว่าสถาปัตยกรรมอันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Plug and Play นะครับซึ่ง Wordpress ก็มีนะเราเห็น Plug in เราเห็นธีมนะครับอันนั้นก็คือ Plug and Play เราสามารถที่จะเสียบอะไรลงไปก็ได้ แล้วก็เปิดใช้งานในระบบได้เลยนะครับเหมือนกับระบบ Android ระบบ iOS ที่ลงแอปอะไรไปมันก็เปิดขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับหรือ Open Source อื่นๆเนี่ยอาจจะมีระบบที่เรียกว่า Package นะครับ Package Management อย่างเช่นNode.js ก็มีนะ PHP ก็มีแล้วนะครับหรือ Laravel เนี่ยก็มี Laravel Package โดยเฉพาะนะครับที่ผมพูดถึงนะซอฟต์แวร์ที่มี Architecture แบบนี้นะครับถึงจะเติบโตได้ครับ เพราะว่าการสร้างซอฟต์แวร์แบบ one size fit all เนี่ยมันไม่มีนะครับมันเปรียบเหมือนกับว่าเราจะสร้างเสื้อยืดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากให้คนใส่เสื้อยืดเราทั้งโลกนะครับเราจะสร้างมาไซส์เดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับซอฟต์แวร์ก็เหมือนกันถ้าเราเขียนมาครั้งเดียวแล้วบอกว่าทุกคนต้องใช้แบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็จะต้องมีความแตกต่างกันนะครับมีลูกเล่นที่ต่างกันในแต่ละเว็บไซต์ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีปลั๊กอินเสริมต่างๆหรือว่าธีมต่างๆเข้ามานั่นเองนะครับและซอฟต์แวร์หรือว่า Open Source ที่มีระบบแบบนี้นะครับก็มักจะเติบโตได้ดีนะครับพอมาใช้งานได้หลากหลายขึ้นคนก็จะนิยมใช้มากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับซอฟต์แวร์จะปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อมีการ patch และอัปเดตตัวเองได้นะครับอย่างเช่นเจ้า Wordpress นะครับก็มีการอัปเดตตัวเองได้นะครับโดยการกดปุ่มอัปเดตมันก็อัปเดตละนะครับแต่ว่าก่อนอัปเดตก็อย่าลืม backup ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอัปเดตบางทีมีโอกาสเจ๊งก็มีนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับกลับมาที่เรื่องของเราซอฟต์แวร์ที่ดีนะครับจะปลอดภัยได้จะต้องมีการอัปเดตโค้ดให้บ่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีช่องโหว่อยู่ในซอฟต์แวร์ในเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับก็จะเป็นโอกาสให้เราแฮกเกอร์นะครับเข้ามาจัดการซอฟต์แวร์ของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการอัปเดตถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากครับสำหรับซอฟต์แวร์ในปัจจุบันนะครับและ Open Source เองนะครับ ก็จะเป็นโมเดลผมคิดว่าน่าจะเป็นโมเดลแห่งอนาคตเลยเพราะว่ามีการ contribute กันได้นะครับแล้วก็มีการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับใครอยากใช้ก็ได้พอไปลองใช้ดูแล้วติดใจนะครับก็บอกเพื่อนต่ออีกต่างหากนะครับและนอกจากการที่เป็น Open Source Model แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความง่ายในการใช้งานก็จะทำให้แพร่หลายไปยังผู้ใช้กลุ่มต่างๆได้มากยิ่งขึ้นเช่นกันครับและสำหรับใน episode นี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่า Wordpress ใช้โมเดลอะไรถึงรอดมาถึง 18 ปีนะครับผมนะ Wordpress เนี่ยเริ่ม Initial Release ครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2003 ค.ศ. นะครับคริสตศักราช 2003 นะครับ เราเห็นแล้วว่ามันมีอายุยืนยาวค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ศึกษาเอาไว้นะครับ ในภายภาคหน้าถ้าเราจะใช้ซอฟต์แวร์อะไร หรือว่าเราจะพัฒนาซอฟต์แวร์เอง เราก็อาจจะใช้แนวทางของเขาไปเป็นแนวทางในการสร้างซอฟต์แวร์ของเราก็ได้ครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับต้องการพูดคุยเกี่ยวกับ Wordpress นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอในช่องทาง YouTube ของเราครับ ส่วนท่านไหนถ้าต้องการติดตามในช่องทางอื่นๆ เรามี Spotify Google Podcast แล้วก็ Apple Podcast หรือว่า iTunes Podcast ด้วยนะครับ เข้าไปที่แพลตฟอร์ม แล้วก็พิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บ ก็จะเจอกับพอดแคสต์ของเราแล้วกดติดตามได้เลยนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อไรมีพอดแคสต์ episode ใหม่ๆมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยครับสำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ